ครับสวัสดีครับ ผมคลิปบันเทิง5นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆชาว YouTube นะครับนะ ที่เข้ามากดติดตามน้องแนนนะครับนะ แล้วขอขอบคุณมากนะครับนะ ที่อุปการะนะครับและให้โอกาสกับผมได้สร้างช่อง เล็กๆนี้นะครับได้ให้มียอดคนดูแล้วก็มียอดการติดตามในทุกวันนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับนะผมต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับท่านนะ หากคลิปใดคลิปไหนไม่ถูกใจก็ขอพัฒนาฝีมือนะครับนะ ผมสัญญาครับว่าจะทำคลิปออกมาให้ท่านได้รับความสุขกัน ให้ท่านได้มีเสียงหัวเราะคลายเครียดให้ได้มากที่สุดเต็มความสามารถของน้องแนนนะครับนะ ก็อยู่ติดตาม ช่อง YouTube ไปนานๆนะครับนะ ขอทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทั้งรู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดีนะครับนะ คำว่าจนไม่มีนะครับนะ มีแต่คำว่ารวยรวยรวยนะครับนะ เจ็บไข้ได้ป่วยความจนไปให้ไกลนะครับนะ อย่าได้เข้ามาแผ่วผ่านนะครับ คนติดตามของน้องแนนนะครับ ถ้ามันจะมาก็ให้มันกระเด็นกระดอนออกไปไหน ไปไกลๆนอกโลกเลยนะครับนะ นะครับนะ ก็ขอให้มีทั้งทรัพย์สินเงินทองความสุขของครอบครัว ลูกก็ขอให้เป็นคนดีของบิดามารดานะครับนะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่าที่จะยิ่งใหญ่ได้นะครับนะ ขอบคุณในการอุปถัมภ์เมตตาให้โอกาส ได้สร้างช่องคลิปบันเทิง55ครับผม สวัสดีครับท่าน บ๊ายบาย